สวัสดีค่ะ เคยเป็นไหมคะ รู้ว่า เหมือน ไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์นะคะ เคยไหมทำผิดแล้วไม่รู้ว่าผิดนะคะ1 2 3 4 เทคนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ครูยุ้ยนะคะ วันนี้มาไลฟ์อยู่นอกสถานที่นะคะ ไม่ได้เสียบไมค์ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ไม่ได้ติดขนตาเนาะ เนื่องจากว่าอยู่สนามเด็กเล่นนะคะ อ่ะ มีใครเป็นไหมมีใครเป็นไหมนะคะ ที่ ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูยุ้ยเคย อยากจะมาแชร์นะคะ แล้วก็ ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับใครมาก่อนเลยนะคะว่ากะว่าจะเก็บเป็นความลับนี้เอาไว้ ให้ได้ นานที่สุดนะคะ ซึ่งมีเหตุการณ์ที่ครูยุ้ยไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชนะคะ สวัสดีค่ะ เอ๊อยู่วิวสถานเด็กเล่น <laughs> อยู่นี่นะคะ โค้ชเคยเป็นไหมนะคะ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไร โค้ชเคยเป็นไหมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ ห้องไลฟ์นะคะ ทุกคนสวัสดีทักทายโค้ชพลอยด้วยนะคะ มีใครเป็นบ้าง มีใครเป็นบ้าง ยกมือหน่อยนะคะ กดเลข1มาให้หน่อยนะคะ มีใครเป็นบ้างที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนะคะ วันนี้นะคะครูยุ้ยมาให้ทุกคนได้ ไม่เคยอยากจะเล่าเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะเก็บเอาไว้นะคะ ก็คือมีครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเล่าแบบ คร่าวๆนะ อยากจะบอกกับทุกคนว่าสถานที่แห่งหนึ่งที่ครูยุ้ยเคยไปในวัยเด็กมันสามารถไปเล่นได้ ไปไฮไลท์ไปลันลา แล้วเราไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเขาห้ามไลฟ์สดนะคะ มันเป็นสถานที่ต้องห้าม ทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันว่าตรงไหนบ้างที่มันเป็นสถานที่ต้องห้ามนะคะ ซึ่งครูยุ้ยก็ไม่สามารถมาพูดได้นะคะ เพราะว่าเราก็ตื่นเต้นเฮ้ยเราทำผิดอะไรเราไม่รู้นะคะ เขาก็มีการแจ้งมาคุณตรงนี้มันไลฟ์สดไม่ได้นะ มันเป็นที่อันนี้ตืดๆๆนะคะ ซึ่ง อยากจะบอกว่า <laughs> อยากจะบอกกับทุกคนว่า สิ่งหนึ่งในวันที่เรา รวยร้อยล้านพันล้าน รวยร้อยล้านพันล้าน คุณจะได้เก็บความรู้สึกว่าฝ่าเราจะประสบความสำเร็จได้ คุณผ่านอะไรเข้ามา คุณเจออะไรเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือคุณ ถ้าคุณไม่เจอเรื่องราวสิ่งเหล่านั้น มันจะไม่ทำให้คุณเติบโตเลยว่าอ๋อตรงเนี้ยมันไม่ให้ไลฟ์สดนะ ตรงนี้ไลฟ์สดได้นะ ตรงนั้นทำไม่ได้นะครูยุ้ยได้ไปเห็น ครูซ่านะคะครูซ่าพารวยเจ้าของแบรนด์ดาราก็เคยออกมาแบ่งปันว่า ตอนที่เขาทำแรกๆเขาก็เคยเจอเหมือนกันนะคะเขาก็เคยเจอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือ เมื่อวานนี้ครูยุ้ยก็เจอนะคะก็คือโจรมาขโมยมอเตอร์ที่บ้านนะคะ โจรมาขโมยมอเตอร์ที่บ้าน แล้วก็มูลค่านะคะ มันก็เป็นเงินหลายหลายบาท แต่ก็ยังฟังจำคำของอาจารย์บัณฑิตนะคะ คือ all is well ทุกอย่างดีหมด ถ้าโจรไม่มาขึ้นบ้าน ถามว่ามันจะดูเหมือนผู้หญิงที่แบบคิดบวกมากเกินไปไหม มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว โจรขึ้นมาบ้านแล้ว แล้วก็ โจรขโมยไปแล้ว เหมือนกับครูยุ้ยคือไปไลฟ์ตรงนั้นแล้ว ซึ่งถ้าเขาไม่มาบอกเรานะคะ มันก็เหมือนกับคำคำหนึ่งที่อาจารย์ โค้ชตั้มได้บอกนะคะ ว่าความรู้มี 3 ระดับนะคะ ทุกคนวันนี้ครูยุ้ยจะเข้าเนื้อหาแพงๆให้ทุกคนแล้วนะคะ จะเข้าเนื้อหาแล้วนะคะ คือความรู้นะคะมี 3 ระดับนะคะ คือรู้นะคะ กับรู้ว่าไม่รู้กับว่าไม่รู้อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ครูยุ้ยคือไม่รู้อะไรเลยว่าเหตุการณ์ตรงนั้นมันไม่สามารถไลฟ์สดได้ มันไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้ก็ถือว่าคนไม่ผิด แต่ไอคนที่รู้ว่าไม่รู้นะคะ ก็ต้องมาคอยสอบถามด้วย มาคอยเรียนรู้ด้วย เพราะฉะนั้นบนโลกออนไลน์ที่หลาย ๆ คนมาฟังครูยุ้ยในวันนี้ ทุกคนลองใช้สติปัญญาดูนะคะ แล้วตังในกระเป๋าของทุกคนไม่มีใครมากระฉุดลากถูได้นะคะ จนกว่าคุณนะคะ จะฟังแล้วเชื่อใจสิ่งเหล่านั้น เวลาคุณติดตามใคร คุณรักใคร คุณจะดูเขาบ่อยๆ คุณจะ เรียนรู้อะไรจากตัวเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ เหตุการณ์ผู้หญิงคนนี้ที่มาเล่าให้ฟัง คุณอาจจะมาเรียนรู้จากประสบการณ์ของครูยุ้ยก็ได้ว่าเฮ้ย ฉันฟังผู้หญิงคนนี้เคยทำผิดพลาดมาเหมือนกันนะ ไปไลฟ์สดที่มันไม่ควรที่จะไปไลฟ์สด เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมาฟังข้อผิดพลาด ที่ทำให้ครูยุ้ยโตเหมือนกับโค้ชพลอยบอกนะคะ ประสบการณ์ทำให้เราเติบโต เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้ใครที่มาฟังเขาก็จะได้ดูข้อผิดพลาดของครูยุ้ยนะคะ แล้วคุณมาทีหลังคุณจะได้ก้าวบันไดต่อไปว่า ถ้าฉันจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างฉันควรจะทำอะไรดี แต่อย่าได้เอาแบบ บรรทัดฐานแบบว่าต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดผิดได้ไหมโค้ชพลอยเคยทำผิดไหมทุกคนเคยทำผิดไหมถ้าทุกคนคิดว่าตัวเองจะต้องเป๊ะจะต้องดีต้องสวยทุกอย่างแบบนี้นะคะ มันตึงเกินไปมันเครียดเกินไป relax ให้กับตัวเองบ้างนะคะ วันนี้ครูก็มาอยู่อนุสาวรีย์นะคะ ก็พาเด็กๆมาสนามเด็กเล่น ขออภัยนะคะ สายเข้านะคะครูยุ้ยมาสนามเด็กเล่นก็เลยมา relax นะคะ มา relax เพราะฉะนั้นคุณมาฟังเหตุการณ์เนี้ย คุณอย่าได้เครียดเกินไป อย่าได้ตึงกับตัวเองมากเกินไป ฉะนั้นครูยุ้ยนะคะ ไลฟ์นี้ ทุกคนเก็บเอาไว้ ลองไปคิดดูว่า ครูยุ้ยไม่รู้เหตุการณ์ว่าตัวเองทำอะไรผิด แต่มันคือประสบการณ์ว่าตรงเนี้ย ห้ามไลฟ์สดนะ ตรงนี้มันเป็นเขตต้องห้ามนะ สวัสดีค่ะครูปามจริง <laughs> ครูบอกว่าจริงมากๆรักเลยนะคะ รักครูปามนะคะ รักทุกๆคนนะคะ ทุกคนฝากติดตามครูปามของครูยุ้ยด้วยนะคะ เป็นบรมครูของครูยุ้ยนะคะ สอนนะคะ สอนทำภาพนะคะ เรียกว่าพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เด็กๆไปเล่นทางนู้นลูก น้องไปเล่นทางนู้นลูก ไปเล่นทางนู้น เดี๋ยวลูกโป่งมันเข้าไปข้างใน รักครูยุ้ยนะคะ แชร์แล้วขอบพระคุณนะคะ รักครูปาล์มนะคะ รักนะคะ วันนี้มาแชร์ในหัวข้อนะคะว่าเคยเป็นไหมนะคะ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนะคะ เชื่อว่าโค้ชครูหลายๆคนนะคะ ก็เคยทำผิดค่ะ สอนดีมากคนติดกันเยอะ <laughs> จริงเหรอคะครูนะคะ คือ เจอกับตัวเองนะคะ เจอกับตัวเองว่า ไปไลฟ์สดนะคะ เราไม่รู้ว่า เขตอันนี้มันห้ามไลฟ์สดนะคะ ซึ่งครูยุมาแชร์ให้กับทุกคนว่าวันนี้เราไม่ผิดหรอกนะคะว่าเพราะเราไม่รู้ไงคะทุกคน ยิ่งเราไม่รู้เราต้องทำให้เราเติบโต ใครๆก็กลัวกันทั้งนั้นค่ะ ใครๆก็กลัวกันทั้งนั้น มีอีกเรื่องหนึ่งที่มาแชร์ให้ฟังคำว่าขับรถเป็นในณที่นี้มีใครขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นบ้าง ปั่นจักรยานเป็นบ้าง วันนี้ทุกคนปั่นจักรยานสู่เส้นทางสนามใหม่ เหมือนกับครูยุ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์เป็น แต่ว่าขับรถมอเตอร์ไซค์คือจากที่เราอยู่บ้านนอก เราเคยขับที่กรุงเทพ แต่เราไม่ได้ขับมาประมาณ 5 ปี 10 ปีนะคะ 5 ปี 10 ปีเราไม่เคยขับนานแล้ว แล้ววันนั้นเหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์นะคะ วันคริสต์มาสนะคะ ครูยุ้ยก็เลยตัดสินใจอยากจะขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไป อนุสาวรีย์คุณแม่ก็สามารถไปส่งได้นะคะ แต่เราเลือกที่ว่าเราจะขับไปเองค่ะทุกคนครูยุ้ยเลือกที่จะขับไปเอง เพราะฉะนั้นนะคะ มันตื่นเต้นมาก ไม่ใช่เราขับรถไม่เป็นนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราขับรถไม่เป็น แต่เราเพียงแค่เปลี่ยนสนามเท่านั้นเอง สัญญาณชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึง ยังโอเคอยู่ไหมนะคะ Hello นะคะภาพโอเคไหมคะ คือไม่ใช่ว่าเราขับรถไม่เป็นแต่เราเพียงแค่เปลี่ยนสนามการขับรถเท่านั้นเองแล้วมันก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ตอนนี้คือ ทุกครั้งที่ไปจับครั้งแรกคือตื่นเต้นมากขับเป็นแต่เราไม่เคยเปลี่ยนสนามใหม่เพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้ครูยุ้ยมาตอบโจทย์ให้กับ โอ้โห <laughs> โทรศัพท์ก็สายเข้านะคะมีลูกศิษย์นะคะ ถ้าโค้ชอ่ำมาฟังนะคะที่ฟังในไลฟ์อยู่นะคะไม่ได้รับสายเนื่องจากติดไลฟ์นะคะโค้ชอ่ำก็เป็นลูกศิษย์เบอร์มงคลนะคะพิมพ์บอกมาว่าเอาจริงบนโลกออนไลน์เบอร์มงคลครูยุ้ยปังมากนะคะไลฟ์ไปด้วยข้อความเด้งไปด้วยนะคะรู้สึกเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะไลน์เด้งดึงๆนะคะลูกศิษย์นะคะมา confirm นะคะเหมือนกันครูยุ้ยก็จะมาเป็นการ confirm ให้กับบรมครูนะคะครูยุ้ยเรียนกับครูปานะคะเรียนในเรื่องของการทำภาพนะคะซึ่งครูเป็นผู้ให้มากๆนะคะครูยุ้ยอยากจะตีแบต ครูอยากจะตีแบตกลับไปหาครูปาล์มนะคะว่าเราเกิดผลลัพธ์อะไรบ้างตอนนี้ก็คือไลฟ์ด้วยแล้วก็ ลูกศิษย์เบอร์มงคลกำลังเร่ง ไลน์มันเด้งนะทุกคนไลน์มันเด้งลูกศิษย์เขาอยากจะโทรหานะคะบอกว่าเบอร์มงคลคือปังมากนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะครูสี่นะคะสวัสดีค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะขอเปลี่ยนที่นิดนึงนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ว่าจะหยุดไลฟ์แล้วนะคะเหมือนภาพมันค้างๆเลยนะคะ ครูสิคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูสินะคะได้ยินไหมคะ ภาพค้างไม่เอ่ยนะคะตอนนี้ภาพค้างไหมคะทุกคน ถ้าภาพค้างเดี๋ยวครูยุจะได้ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ น่ารักมาก <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ได้ยินใช่ไหมคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะสำหรับการ feedback นะคะ วันนี้ถ้า ภาพอาจจะค้างๆหรือเสียงไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยล่วงหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าเน็ตมันน่าจะ หมดหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะคะภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะขอบพระคุณนะคะแต่ว่าใน Facebook นะคะเด็กๆมีด้วยก็ไม่เป็นไรเนาะ เด็กๆมีด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ สนามเด็กเล่นค่ะครูซีพรุ่งนี้จะไปศรีสะเกษค่ะครูซีนะคะ พรุ่งนี้จะไปบ้านพี่สะใภ้ที่ศรีสะเกษนะคะครูซีมาเล่าความลับให้ฟัง <laughs> มาเล่าความลับให้ฟังนะคะความสวยชัดเจนโอ้ <laughs> ครูขานะคะ ครูนี่คือน่ารักสุดๆนะคะ ครูสวยยังไงลูกศิษย์ก็สวยอย่างนั้นนะคะ ครูสวยยังไงลูกศิษย์ก็สวยอย่างนั้นนะคะครูยุ้ยมาสรุปนะคะ มาสรุปตอนนี้อยู่ที่ 12 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปเลยเนาะภาพมันอาจจะกระตุกก็ขออภัยด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่หัวข้อมาไลฟ์วันนี้เคยเป็นไหมที่ไม่รู้ว่าตัวเองผิดพลาดอะไรนะคะทำผิดอะไรครูยุ้ยเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนนะคะ ที่เราไปไลฟ์นอกสถานที่ เราไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันห้ามไลฟ์เราตื่นเต้นไหมเรากลัวไหมนะคะ เรากลัวผลกระทบอะไรไหมจริง ๆ ก็คือไม่ได้กลัวผลกระทบอะไรนะคะ แต่เรากลัวว่า เหตุการณ์มันจะไปรอบข้างคนอื่นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ครูยุ้ยขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ เพราะว่ามันภาพมันกระตุกกระตุกนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเติมแรง speed แล้วค่ะ ไปเติมแรง speed นะคะ เพราะว่าไลฟ์ด้วยแล้วก็ลูกศิษย์เด้งไลน์มาด้วยนะคะ เขาไม่ได้คุยนานแล้วนะคะ เขาเด้งอยู่วันนี้ทำไมคลื่นพลังงานดีมากเลยนะคะ ได้เจอบรมครูได้เจอครูสินะคะ แล้วก็ไลฟ์แล้วก็ลูกศิษย์โทรมาติดไลฟ์ก็เลยกดปิดเขาก็เลยส่งไลน์ภาพมันอาจจะกระตุกได้นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะคอยส่งผลลัพธ์ไปให้กับครูสิจะส่งผลลัพธ์ให้กับครูปาล์มส่งผลลัพธ์ให้กับคนทั่วโลกที่มาเจอกัน อย่างแน่นอนนะคะ ส่งผลลัพธ์คือความโชคดีตลอดทุกๆการเดินทางของเรานะคะ รักทุกคนนะคะ รักครูปาล์มรักครูสิแล้วก็รักทุกๆคนที่เอ็นดูครูยุ้ยนะคะ เรามาจับมือก้าวกระโดดไปด้วยกันเนาะวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะ ภาพมันกระตุกเดี๋ยวมาใหม่เนาะบ๊ายบาย
ให้ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงหรือว่าผู้หญิง คนแรก